โอ้ VTube ในแบบที่ชอบ หมายถึงคนที่มิวชอบใช่ไหม เอ้า แล้วนี่ฉันตั้งคำถามเองเพื่อมาถามตัวเองเหรอวะ เออตลกดีวะ อันนี้คือ ตั้งคำถามมาเพื่อมาถามตัวเองเหรอคะว่า VTube นี่ VTube คือมิวชอบใช่ไหม หรือว่าเป็น VTube ในแบบอุดมคติ <laughs> งงเองค่ะ ถามเองงงเองค่ะ ว่าเอานี่ถามตัวเองเหรอว่ากูถามอะไรวะเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็น VTube ในแบบที่มิวชอบเข้าไปดูอย่างนี้ดีกว่าเอออย่างนี้ดีกว่า เป็น VTube ในแบบที่มิว ชอบเข้าไปดู ก็จะเป็น VTube ประมาณ อุ้ยถ้าต่อไปนี่ shipper ร้องกรีดร้องเลยนะคะเนี่ย ชอบประมาณเบียเบียค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ช่องเบียเบียยังดูอยู่ไหม แต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละ Shipper นี่น่าจะโหยกรีดร้องกันด้วยความดีใจเลยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่า เสียงนะ ด้วยน้ำเสียงด้วยน้ำเสียงก็จะไม่ได้แบ๊วจนเกินไป แล้วก็ ใส่ใจเรานะ เวลาเราเข้าไปคุยด้วยอย่างเงี้ย เขาจะมี active โต้ตอบกับเราตลอด และอันดับหนึ่งคืออะไรคะ อ๋อ อ่านชื่อ onomil ถูกค่ะ มันมีบางคนนะ มันมีบางคนค่ะ ที่มิวเข้าไปดูอะแล้วเขาเรียกมิวว่าอะไรรู้ป่ะ สวัสดีนะคุณโอ โอ้โห คุณโอนี่จบเลยนะคะเนี่ยแบบเสียงร้อยเท่าเลยค่ะ คุณโอเนี่ย สถานที่ที่ชอบไป onomil ชอบไปทะเลมากกว่าภูเขาแล้วกันค่ะ ไหนๆทุกคนตอบให้ชื่นใจหน่อยค่ะว่ามิวชอบอะไรมากที่สุดคะตอบหมานี่คืออะไรออกไปเลย โอ้โห ลิงแต่ละคนโอ้ปวดหัว สิงโตจิงโจ้อัลปาก้าอะไรวะ what the fuck โอเคต้องอย่างนี้ดีกว่าอ่ะอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอ่ะอ๋อโอเค โอเค เคนชนะเคนชนะโอเค เคนชนะ เต็งเน่งเน่งเต็งเน่งเน่งเคนชนะ คุณลีน่ารักที่สุดเลยค่ะ คุณลีตอบว่าแมว เออ อย่างนี้สิคะรักกันจริงอุ้ย เกือบจะได้สีส้มค่ะ แต่ยังไม่ได้นะ หนังที่ชอบ หนังที่เกี่ยวกับซอมบี้ค่ะทุกคน มิวชอบดูหนังที่เกี่ยวกับซอมบี้มากนะ อย่างพวกซีรีส์ Walking Dead อย่างเงี้ย มิวก็ดู หรือดูที่ชอบ ชอบหน้าหนาว ตอบไม่คิดเลยชอบหน้าหนาว แต่เป็นหน้าหนาวในเมืองไทยนะ เป็นหน้าหนาวในเมืองไทยค่ะ ถ้าไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย หรือว่าไปต่างประเทศอะมิวจะไม่ชอบหน้าหนาวเว้ย <laughs> เกมที่ชอบมา ชอบเล่นเกมแนวจับผิดค่ะ ตอนเนี้ยชอบเล่นเกมแนวจับผิดมากๆเลยนะ อย่างเกมที่เพิ่งเล่นไปก็คือชินคันเซ็นซีโร่นะคะ ของชินละอาร์ตที่เพิ่งจะวางขายอ่ะ เออ หรือไม่ก็ Hospital 666 เกมทางออกที่ 8 อะไรเงี้ย รู้สึกว่าตัวเองชอบแนวจับผิดนะ ใช่ ชอบแนวจับผิดมากกว่าเกมผีนิดหน่อยค่ะ สเปคที่ชอบ ดูแลเราได้ค่ะ เพราะว่า onomil จะ นิสัยคล้ายๆเด็กหน่อย จะซนๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอยากได้คนที่ ชอบดูแลอะไรเงี้ยแบบแต่ดูแลแต่ว่าไม่ได้จู้จี้เข้าใจป่ะ ดูแล แต่ว่าให้พื้นที่เราด้วยอะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ กินข้าวย่างอะไรเงี้ยก็ ประมาณนั้นแหละรปภ รปภ เออว่ะสงสัยสเปคดิฉันจะเป็นยามหน้าหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ดูแลเราได้นะตรวจตาให้ทุกวันเลย เออขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเฮดดีสุดยอดไปเลย เออว่ะเออสเปค onomil คือยามค่ะทุกคนรปภค่ะใช่ใช่จบแล้วจบแล้วจบแล้วนะคะสำหรับคำถามนี้สเปคคือรปภค่ะจบนะ การ์ตูนที่ชอบ การ์ตูนที่ชอบเหรอ เอาเป็นช่วงนี้ได้ไหมเอาเป็นช่วงนี้ ช่วงนี้ชอบดู ฟรีเลนค่ะ ชอบนี้ชอบดูฟรีเลนใช่ฟรีเลนใน Netflix อ่ะ มันอ่านว่าฟรีเลนใช่ไหมเออฟรีเลนที่เป็นเอลฟ์อะค่ะที่เป็นเอลฟ์อายุ พันพันปีอะ ใน Netflix ชอบดูค่ะ สนุกดี อาหารที่ชอบ อาหารใช่ไหมอาหาร แซลมอน ชอบแซลมอนมากเลยค่ะ ชอบกินแซลมอน ซูชิแซลมอน ซาชิมิแซลมอน ซาชิมิดอง โชยุใช่ไหม ก็กินค่ะ ชอบกินแซลมอนมากค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสเต็กแซลมอนอย่างเงี้ยไม่กินสเต็กแซลมอนจะไม่กิน แล้วก็แซลมอนที่ต้องเอาไปต้มอะไรเงี้ยไม่กินค่ะ จะชอบกินเป็นแบบดิบๆ เป็นแบบแนวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะกิน ขนมที่ชอบ ชอบบิงซูค่ะ บิงซูนี่นับเป็นขนมหวานได้เนาะชอบกินบิงซูค่ะ ใช่ ชอบกินบิงซู บิงซูมันอร่อย เทศกาลที่ชอบ แบบจริงจังจอมแก่นดีกว่าเอาจริงจังจอมแก่น เทศกาลอาหารค่ะ ชอบเทศกาลอาหารมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนที่มี งานอาหารนะคะ ชอบหมดทุกเทศกาลเลยค่ะ โอเคนะ จบ เพลงที่ชอบ อีกสักรอบได้ไหมคะ ขออีกสักรอบ ชอบชอบ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
เออโย
มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
อืม
ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชาละปริเทเต
อืม
รักขันตุ สุรักขันตุ
ตรงนี้ดิวะ กลิ่นที่ชอบ onomil ชอบกลิ่นสบู่นะ มากกว่ากลิ่นน้ำหอม จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำหอมเท่าไหร่เลยค่ะ ใครใส่กลิ่นน้ำหอมมาฉุนๆเงี้ย จะแบบ <laughs> ว่า โอ๊ย อย่ามาใกล้เลยค่ะ อะไรเงี้ย แบบไม่ค่อยถูกกับกลิ่นน้ำหอมเท่าไหร่นะ คอนเทนต์ที่ชอบ freetalk แล้วกัน freetalk แบบเนี้ยก็ชอบ จริงๆ roleplay ก็ชอบนะคะ แต่ว่า roleplay เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่มิวต้องใช้ความคิดเยอะไง บางทีแบบว่าเราต้องเตรียมของเตรียมอะไรเยอะอะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะชอบ freetalk มากกว่าหน่อย เพราะว่ามันเตรียมของน้อยกว่าแค่นั้นแหละ หนังสือที่ชอบที่สมัยก่อนที่ onomil เคยอ่านนะคะ นอกจากนิยายสืบสวนสอบสวน ใช่ค่ะ onomil ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเอเลี่ยนค่ะ สมัยนั้นนะชอบ จะไปร้านหนังสือเว้ย ไปร้านหนังสือ แล้วเราก็จะมีมุมหนึ่งของเราที่เป็นมุมหนังสือวิทยาศาสตร์ แล้วมิวก็จะไปหาหนังสือที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนนะอ่านว่าเอเลี่ยน มีจริงหรือไม่ เขาก็จะมีแบบว่าคนที่เป็นฝรั่งอะค่ะ เป็นหนังสือแปลนะ แล้วก็จะมาเขียนกันว่าเขาเห็น เป็นจานบินอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็เห็นเป็นวัว ที่แบบว่าถูกคว้านท้องออกไป แล้วก็จะเป็นรูปแบบขาวดำค่ะ สมัยก่อน แล้วก็เอารูปมาให้ดูอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แบบเช้าวันถัดมา วัวเขาอะที่เลี้ยงไว้ 4-5 ตัวก็ตายหมดเลย โดยที่ทุกตัว ถูกคว้านท้อง ออกไปหมดทุกตัว อันเนี้ยมันแปลกมากเลยอะ ไม่รู้ว่าทำไม ก็เลยชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ เอเลี่ยนนะคะ รู้สึกว่ามันน่าค้นหาดีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ทุกคนลืมเปิดจอ ลืมเปิดจอ อันที่สองได้เป็นส่วนไหนเซนซิทีฟที่สุดในร่างกายของมิวนะ โอ้โห ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ <laughs> โคตรแย่เลยทุกคนรอฟังคำถามนี้กันเหรอเนี่ยฮะ อ่ะบอกก็ได้ ต้นคอไปจนถึงหลังค่ะ ต้นคอไปจนถึงหลังค่ะ โอ๊ยบ้าฉันพูดอะไรออกไปวะเนี่ย ทุกคนลืมมันไปซะ ทุกคนลืมมันไปซะ ไม่มีอะไร ทุกคนลืมมันไปซะ เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรค่ะ <laughs> จันดารา จัน เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ จัน เร็ว จัน เร็ว ฉันร้อนมาก จันเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิจัน ไม่ไม่ไม่ทุกคนทุกคนไม่ทุกคนอย่าไปพูดอย่าไปคิดแนวนั้นซะเยอะต้องขออนุญาตเฉลย ไม่ต้องขออนุญาตขยายความนิดนึงนะคะกับคำว่าส่วนไหน sensitive ที่สุดนะก็คือมิวจะรู้สึก sensitive ตั้งแต่ต้นหลังคอนะคะหลังคอลงไปจนถึงหลังใช่ไหมทีเนี้ยมัน sensitive เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ มิวไปตัดผมพวกนี้ดีกว่าเวลาที่มิวไปตัดผมอะแล้วเวลาช่างเขาเอากรรไกรอะค่ะกรรไกรเย็นๆนะมาแนบกับต้นคอแล้วคือมิวจะรู้สึกแบบว่า มันไม่ใช่จั๊กจี้อะแต่มันรู้สึกแบบเงี้ยมันจะแบบ เอาพูดไงดีวะ มันจะแบบเอ้ยแบบ มันพูดไม่ถูกอะแต่มันไม่ใช่จั๊กจี้อะมันนั่นแหละ เข้าใจใช่ไหมคุณนานะนั่นแหละ กรรไกรมันเย็นๆไงแล้วมันมาโดนต้นคออะแล้วมันก็จะรู้สึกแปลกๆอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ๊ย ไม่รู้เว้ยเคยมีครั้งนึงไปตัด undercut แล้วเขาต้องใช้ไอ้ตัว แบตเตอเลี่ยนนะทุกคนแล้วแบตเตอเลี่ยนนะมันต้องมาไถด้านหลังเราอะโอ้โคตรทรมานเลยขอบอกแบบโอ้ยฉันแบบคือมือมิวสองข้างอะจิกเก้าอี้อะแบบแน่นมากอะ เพราะว่า เราก็ต้องอดทนไงทุกคนเข้าใจป่ะเราก็ต้องอดทนว่าให้ช่างเขาตัดให้มันสวยอะเพราะว่ามันเป็น undercut อะแล้วมันก็เป็นแบบแบตเตอรี่มางืดงืดงืดด้านหลังอะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว มานั่นแหละ สีที่ชอบอันนี้ยังไม่ได้ตอบอันนี้ยังไม่ได้ตอบ ชอบสีน้ำเงินค่ะ ชอบสีน้ำเงินแน่นอนก็ตัวผมเห็นไหมผมมิวก็สีน้ำเงิน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นนะสีน้ำเงินฟ้าอะไรเงี้ยจะชอบโทนนี้มากๆเลยค่ะ น้ำที่ชอบ ชอบเยอะเลยอ่ะน้ำเนี่ยชอบหลายน้ำเลยเดี๋ยว หมายถึงน้ำกินนะคะน้ำที่กินปกตินะคะโกโก้มิ้นท์โกโก้มิ้นท์ ก็ชอบค่ะเก๊กฮวยก็ชอบชานมไข่มุกก็กินนะคะแบบที่มีวิปครีมด้านบน แล้วก็ตัวโค้กที่เพิ่งออกมาใหม่ค่ะอย่าทำหน้าลามาสิเมื่อกี้พูดผิด เขาเรียกว่าอะไร mango smoothie ก็กินค่ะ ชอบเยอะพวกน้ำเนี่ยจะชอบเยอะ ประเทศที่ชอบอันนี้ยังไม่ได้ตอบเอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะในความคิดมิวเลย มิวชอบ ประเทศไทยที่สุดเลยค่ะถ้าไม่มีเรื่องคอร์รัปชัน ใดๆจากเบื้องบนนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่หาของกินได้ง่ายที่สุดในโลกแล้วก็ ราคาประหยัดด้วยค่ะ เอาจริงชอบมากกว่าญี่ปุ่นอีก ประเทศไทยนี่แหละ เป็นประเทศเดียวที่หาของกินได้ นานาชาติที่สุดในโลกแล้วค่ะ อยากกินอะไรได้กินค่ะ ประเทศไทยคือดีที่สุดละ แถมคุณออโต้นี่หลายทีละ แถมให้ทีนึงเดี๋ยวจะบอกความลับ อีกสักทีนึงแล้วกันนะคะ onomil เป็นคนที่ แพ้นมวัวค่ะ แพ้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คือกินนมวัวไม่ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความลับไหมวะ คำติดปากเราคืออะไร พวกนายรู้ไหมล่ะว่าคำติดปากของเรามีอะไรบ้างอะถ้าพวกนายแฟนพันธุ์แท้เราจริงอะพวกนายต้องรู้ อะไร what <laughs> เอ้ย รู้จริงนี่หว่า รู้จริง what ใช่ อะไรด้วยนะ อะไรอะไรเนี่ยติดปากสุดเลย อะไรอะไรอะไรเนี่ย เวลาเจอผี ใช่ บ้าเอ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ แล้วก็ขำกระจายเวลาเจอผีบักแล้วก็หลง <laughs> รู้จริงจัดอะโอ้โห แต่ละคน ก็มิวก็รู้สึกดีใจนะ ที่รู้สึกทำให้คนได้รู้จักกับมิวมากขึ้นไปอีกนะ จริงๆแล้วน่าจะย้อนถามเนาะว่าคำถามในแต่ละคำถามอะแล้วทุกคนชอบอะไรกันบ้าง อะไรประมาณเนี้ย จริงๆเราน่าจะย้อนถามเนาะ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น แต่ถ้าคนดูสัก40คนอย่างเงี้ยโอ้โหไล่ตอบคำถาม อ่านตาแตกเลยค่ะ เอาไว้หลังไมค์แล้วกันนะ บ๊ายบายนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์ รักนะคะหมอแมวรักนะรักมากเลย บ๊ายบายนะคะฝันดีนะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ